สวัสดีครับ มีผู้ชมขอเรื่องเครื่องบินของไทยมาว่าไทยจะได้เครื่องบินรุ่นไหน F16 หรือว่า jas39 gripen อันนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ต่างคนต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเป็นเรื่องธรรมดา คนที่เชียร์ gripen ก็จะมองว่า gripen เป็นเครื่องบินที่ดีไม่เรื่องมาก คนที่ไม่เชียร์ gripen ก็จะมองว่า gripen ราคาแพงไป แล้วมันก็มีข้อจำกัดเรื่องประสิทธิภาพที่มันด้อยกว่า F16 ตามธรรมชาตินี่อยู่แล้ว หลายคนยังติดอยู่กับคำพูดเดิมๆนะครับ BVR Data Link ของ jas39 gripen จริงๆ F16 ก็มี Data Link BVR F16 ก็มีนะครับ F16 มันเหนือกว่า gripen เรื่องพิสัยการบินและก็ความเร็ว จริงๆมันคนละชั้น มันคนละเกรดกันอยู่แล้ว ถ้าถามประเทศส่วนมากในโลกที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องอะไร F16 กับ gripen จะเลือกอะไร ส่วนมากแล้วเลือก F16 อยู่แล้ว แต่ว่าโลกของเรามันมีข้อจำกัด บางประเทศเข้าถึง บางประเทศก็เข้าไม่ถึง ก็ต้องหาเหตุผลมารองรับในสิ่งที่ตัวเองเลือก บทอาขยานที่หลายคนท่องจำคือ เครื่องบินของสหรัฐอเมริกานี่เรื่องมาก จะใช้ต้องขออนุญาต ท่องมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว แอดมินเชื่อว่าอธิบายเรื่องสเปคไปก็ไม่เชื่อ ต้องรอให้เกิดเรื่องก่อนถึงจะรู้ว่าประสิทธิภาพเครื่องบินลำไหนอยู่แค่ไหนนะครับ ยิ่งตอนนี้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตแล้ว เปิดกว้างแล้ว จะเอาอย่างไรกับ gripen อันนี้ก็น่าสนใจ แน่นอนว่าสวีเดนจะใช้ gripen ต่อไปอยู่แล้วจนมันหมดอายุ แต่ว่าสวีเดนจะซื้อเครื่องบินจากชาติเนโตไหม อันนี้วัดใจสวีเดนนี่เหมือนกันนะครับ ยิ่งสงครามยูเครนพิสูจน์แล้วว่าเครื่องบินยุคที่ 4 ไม่รอด ยุโรปหันไปหา F35 สวีเดนจะทนได้ไหม เพราะแค่บินลาดตระเวนร่วม gripen ก็ไปไม่ได้แล้วละครับ มันบินได้แค่ระยะใกล้ๆ แอดมินก็จับตาดูเรื่องสวีเดนนี่เหมือนกัน ว่าจะเอาอย่างไรกับตัวเอง gripen มันพอแล้วจริงๆเหรอกับสวีเดนนะครับ เราไปดูเรื่องราวของเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ซึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในเรื่องกองทัพอากาศ หลังจากที่สิงคโปร์ซื้อ F35B รุ่นขึ้นลงแนวดิ่งนี้ไปแล้ว แต่ว่าไม่พอนะครับ สิงคโปร์ประกาศซื้อ F35A รุ่นขึ้นลงธรรมดาอีก 8 ลำ จะทำให้สิงคโปร์เป็นชาติที่ 4 นะครับ ที่มีทั้ง F35A และก็ F35B ต่อจากสหรัฐอเมริกา อิตาลี และก็ญี่ปุ่น สิงคโปร์ประกาศซื้อ F35A ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ คาดว่าสิงคโปร์จะได้รับ F35A ภายใน 5-6 ปีนี้ จะทำให้สิงคโปร์มีเครื่องบินสเตลท์ 20 ลำ ก่อนหน้านี้สิงคโปร์ซื้อ F35B ไปแล้ว 12 ลำนะครับ แน่นอนว่าจะทำให้สิงคโปร์มีกองทัพอากาศระดับโลก สิงคโปร์มั่นใจกับ F35 แม้ว่าไม่มีการเปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการออกมานะครับ แต่คาดว่าตอนนี้ F35A มีราคาอยู่ที่ 82.5 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 2,970 ล้านบาท สิงคโปร์จะใช้เงินราวๆ 3,760 ล้านบาทกับ F35A 8 ลำนะครับซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาอะไรสิงคโปร์ขออะไรได้หมดจริงๆสิงคโปร์ใกล้ชิดกับจีนมากนะครับแต่ว่าแนวทางนี้ชัดเจนธุรกิจก็คือธุรกิจความมั่นคงก็คือความมั่นคงนะครับ ตอนนี้คำสั่งซื้อ F35 ทั่วโลกมีถึง 2,500 ลำผลิตไม่ทันอยู่แล้วนะครับและราคาของ F35 จะลดลงเป็นอย่างมากคิดว่าสิงคโปร์จะได้ราคาที่ดีแน่นอนและแน่นอนว่าสิงคโปร์จะได้รับการคุ้มครองจากสหรัฐอเมริกาในฐานะพันธมิตรใกล้ชิดอาวุธเป็นสินค้าพิเศษนะครับซื้อวันนี้ได้รับการคุ้มครองในวันหน้าดีกว่าซื้อมาแล้วไม่มีการคุ้มครองอะไรเลยนะครับยุทธศาสตร์ของสิงคโปร์เป็นทางเสือผ่านมีความจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งตอนนี้ถือว่าสิงคโปร์ไปสู่กองทัพแนวหน้าของเอเชียนี่ไปแล้วมีความมั่นคงนี่เป็นอย่างยิ่งสิงคโปร์มาถึงวันนี้ได้ใช้เวลาไม่นานนะครับมันอาจจะเป็นบทเรียนให้กับหลายประเทศอันนี้ก็เป็นไปได้